นี่คือท่อ อะไรนะเขาเรียกว่าการทำ
ท่อ การทำท่อกั้นดินพังครับนี่ดินสไลด์ลงมาเพราะมันมีที่สูงที่ต่ำ
มี จากช่างมืออาชีพทำเหมือนเขื่อนเลยครับเนี่ย
ครับครับ ครับทำเหมือนเขื่อน
สุดยอดเลยครับ นี่ครับเบิงโอ้ใครอยากทำ ด้านบนก็เป็นพื้นที่ดินที่เป็นพื้นที่บ้านเรา
ครับ ครับ
โอเคเลย ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับช่างโสธริยะครับ
ชื่อหยัง
อยู่ที่บ้านชายคำ
เป็น สุดยอดเลย
ตำบลหมู่ 4ตำบลหนองปิงนี่อำเภอนิคมน้ำอูนครับสวัสดีครับ
นี่ ครับผมเป็นไงครับทำอะไร
ครับ ตอนทำขั้นแรกเราก็เทปูนก่อนครับเทลีนแล้วก็ยกท่อลงมาใส่
ครับ อ่า ครับ เทปูน
<coughs> เทปูนขั้นแรก
เทปูนหมายถึงเอาเดินเดินไปฝั่งนู้นเลยครับจะได้ดู
เราก็เทปูนแล้วก็ทำแผงอย่างนี้
อ๋อเป็นแผงเป็นแผงแบบนี้ไหมครับเนี่ย
ครับอัดปูนไว้
อืม
แล้วก็ต้องใช้ขั้นแรกแล้วก็เทปูนเอาท่อมาใส่
ครับท่อ
วางเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปแล้วก็เทปูนขนาด10 เซน
ครับ อันนี้ก็คือเป็นบล็อกเทปูนขึ้นก่อนบล็อก
ครับครับเอาท่อมาใส่แล้วก็บล็อกเทปูน10
แล้ว
เซนแล้วเราก็ใส่เหล็ก
อ๋อแล้วหมายถึงว่าเราด้านล่างเนี่ยเราเป็นทำเป็นฐานมันมาครับ
ทำเป็นฐานเทลีนเรียบร้อย
ฐานที่
ถ่ายระดับด้วย
ถ่ายระดับเรียบร้อยเลย
ครับ
หมายถึงว่ามีฐานด้วยต้องมีฐานรอง
ครับมีฐานครับ
ถ้ามีฐานก็พังนะครับ
ครับพัง
แล้วก็เราก็เอาท่อนี่มาวาง
ครับเอาท่อมาวางเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็เทปูนเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปแล้วเอาดินใส่ข้างใน
อ๋อ อ๋อ ครับ มีดินอย่างเดียวป่ะครับข้างใน
มีดินช่วงนี้ครับ
แล้วก็เทปูนอัด
เพราะว่าตัวนี้มีปูนตัวนี้ก็มีปูนตัวนี้ก็มีปูนตัวนี้ก็มีปูน
ปูนหมดเลยมันจะบล็อกไว้ล็อกไว้พูดง่าย
ครับ ครับบล็อกไว้ล็อกไว้
เป็นความแข็งแรงทนทาน
เทปูน ครับ
นายช่างใหญ่เพิ่นให้คำแนะนำเราก็เท
ครับ
พูดถึงว่าเราทำขั้นตอนการทำนี้เราทำกี่วันถึงเสร็จเนี่ยครับประมาณ
แล้วแต่เนื้อที่เรา
อ๋อ
ทำยากแล้วก็นานหน่อย
แต่ว่าการทำงานการ วางแผงวางเนี่ยที่สำคัญต้องเป็นฐาน
ครับต้องเป็นฐานข้างล่างครับ
ไปดูฐานข้างล่างหน่อยครับ ฐานข้างล่างนี่การวางเขาก็จะ เนี่ยอัดปูนข้างล่างเลย
ครับเทปูนเทลีนข้างล่างเทปูนอยู่สั้นปูนตัวนี้สั้นท่อตัวนี้อยู่ข้างล่างแล้วก็ยกท่อขึ้นมาเอาท่อขึ้นมาใส่แล้วก็มาเทปูน
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ อัด
เทปูนแล้วก็อัดดินแล้วก็มาเทปูน
อัดดิน อ๋อ
แล้วก็ใส่เหล็กขวางไว้อย่างนี้ขวางท่อไว้
ขวางไว้ แล้วก็เราก็อัดเสาตัวนี้ใส่เลย
ครับแล้วก็อัดแผงนี้
อัดแผงเข้าไป
ครับอัดปูน
มาครับมาทางนี้โอ้ไฟใหญ่สุดยอดเลย เราเนี่ยทำอย่างเดียวทำท่อหรือว่าทำก่อสร้างอย่างอื่นครับรับเหมาก่อสร้าง
ทำทุกอย่างครับทำบ้านทำอะไรทำอย่างนี้ทำทุกอย่างเลยครับ
เออ ต้นทุนถ้าประมาณเนี้ยครับถ้าเราเขาทำประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่ท่อ
ประมาณ20,000ครับขนาดนี้20,000
หมายถึง ท่อเนี่ยปกติราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาท่อละ โซ 300ครับ
200ประมาณ
ประมาณ
ท่อนี้ประมาณ 300 ก็ท่อหนึ่ง300
ครับท่อหนึ่ง ครับ
อ๋อเราก็ทำแล้วค่าช่างเหรอครับ
ค่าช่างก็คิดเป็นท่อก็ท่อละ200
ท่อละ200เราคิดนับท่อเลย
ครับ นับท่อนี่ครับ
มี 100 ท่อก็คูณ200ไปเลย
ครับครับ
โอ้สุดยอดอันนี้ก็ ระยะนี่ก็ขึ้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ นี่ก็50 50 3 เมตร
อ๋อ3 เมตรสูง3
ครับ
เมตรเลยด้านบนก็เป็นดินเป็นวิวทิวทัศน์สวยงามเลย
ครับ ครับครับ
แต่การทำงานของตัวนี้เขาเรียกอะไรครับนี่
อันนี้เขาทำว่าคานกั้นดินว่าง่ายไป กันดินสไลด์ออก
ได้สูตรมายังไงครับ
นะ
ถ้าสูตรการทำแบบนี้เพื่อป้องกันเหมือนเขื่อนไหมหรือยังไง
ครับครับเหมือนเขื่อน
ทำลักษณะเขื่อนเลยเขื่อนดิน
ครับทำครับเขื่อนดิน
เขาก็จะทำประมาณนี้ป่ะครับ
ครับ
ทำแบบนี้เลย เป็นฐานกั้นดิน
กั้นดินสไลด์ว่าง่ายไหมครับดินพัง
ดินสไลด์ดินพัง แบบบ้านใกล้กันอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับครับ
พื้นที่แต่ว่าเราต้องดูว่าต้องเผื่อไว้ด้วยเนาะ
ครับ
เผื่อพื้นดินว่าที่ดินเราตรงนี้เราขยับออกมาอีกก็ประมาณนี้โอ้
ครับ
สุดยอดเลยครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวทางใครอยากทำทักมา
ครับ
คุณลุงที่ทำรับผิดชอบเป็นรับเหมาก่อสร้างในเขตสกลนคร
ครับครับ
ก่อสร้างทำบ้านสร้างบ้าน
ทำบ้านสร้างบ้านก็ได้ทำอะไรก็ได้ว่าแต่
เชื่อมเหล็ก
นายจ้างจะจ้าง <laughs> ทำโครงเหล็กได้หมด
สุดยอด อยู่บ้านอะไรครับ
นิคมน้ำอูนครับ
นี่คมน้ำอูนสุดยอดเลยครับเอามาทั้งพี่เอาพี่ เอาไปพูดเลยนี่ก็มันก็เป็นขั้นเป็นตอนวัดระดับอย่างดีเลย
ครับถ่ายระดับ
รับประกันความแข็งแรง
ครับรับประกันความแข็งแรง
โอ้นี่ พื้นที่ครับนี่ครับกั้นความสูงก็แต่ละท่อก็50 เซน
ครับครับ
ทำขึ้นไป
ครับ
อีกครั้งหนึ่งเวลาส่วนขั้นตอนการทำแรกๆก็วางผังวางฐาน
ครับวางฐานเรียบร้อย
วางฐาน
วางฐานเทลีนให้เรียบร้อยให้มันแข็งแรงแล้วค่อยเอาท่อมาวาง
ท่อวาง
ครับ
วางตามแล้วก็วัดระดับ
ครับถ่ายระดับมาเรื่อยๆที่เรามียังไงก็ไปตามเนื้อที่ของเรา
แล้วเรา แล้วเราก็ใส่เสาอัดเสาปูนใส่ตรงกันด้านข้าง
เนื้อที่สูงก็แล้ว ครับ อัดเสาปูนแล้วก็เทปูนทุกช่องเนี่ย
ประมาณนี้ อัด อ๋อเทปูน
รอยต่อที่มันรอยต่อที่เทปูนหมดเนี่ย
เทปูนแล้วเอาดินตรงกลางแทรก
ครับ ครับดินอยู่ตรงกลาง
นิดหน่อยแต่ส่วนมากก็จะเทปูนเยอะๆมันจะได้แข็งแรงแล้วก็เหล็กเสียบมา
ครับ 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 ครับเหล็กเสียบทุกช่องทุกช่องมาเลยครับ
อ๋อเหล็กเสียบทุกช่องเลยนี่คือขั้นตอนการทำที่กั้นดินพังทลาย
ครับ
งบประมาณตรงนี้ก็เกือบ 30,000 ครับประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับอันนี้ก็สวยๆงามๆเลยนะครับนี่ดูบรรยากาศครับเบิ้ง สวยครับเราทำมันก็สูงขึ้นไป3 เมตรครับนี่
ครับ
สุดยอดเลยครับใครที่สนใจก็ทักมาหาคุณลุงเดี๋ยวจะห้อยเบอร์คุณลุงไว้
ครับ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในเขตสกลนครนี่ไปหมดเลยเนาะ
ครับครับ
สุดยอดเลย เป็นแนวทางของ การ ทำตัวนี้นะครับถ้าใครให้คำแนะนำได้
ครับ
คุณลุงก็
ครับ
แนะนำเรื่องการทำตัวนี้ได้เลย
ครับ
โทรมาทักมา
ครับ
ว่าอะไรทำยังไงหรือใครต้องการทำในเขต
ครับ เออ
จังหวัดใกล้เคียงนี่ไปไหมไป
ไปครับ
จ่ายค่าน้ำมันให้
ครับ
สุดยอดเลยครับลุงไอ้ย่างขึ้นไปเทิงไปเบิ้งเทิงเอา ดูข้างบนไปด้วยครับ ก็เป็นแนวทางนะครับใครที่อยากจะทำแบบ ตัว กัน พังดินพังทลายจากท่อ จากบล็อกเนี่ย ประมาณนี้ สวยเลยครับ3 เมตรสูง3 เมตรครับดูบรรยากาศไปด้วยนี่ก็เหมือนกับเป็นที่มุมตากอากาศไปด้วยอีกมุมหนึ่ง
ครับ
เอาพญายางไปบนมันจะงามปุ่น เนี่ยเอาดูบรรยากาศข้างบน ก็จะประมาณนี้ นี่ข้างบนมันก็จะเป็นเราก็ปลูกต้นไม้ได้
ครับเราจะปลูกอะไรปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ครับเราจะปลูกต้นไม้ก็ได้
ดินสุดยอดเลย พื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับนะครับ
ครับ แล้วแต่เนื้อที่ของเราเนี่ยแหละเราทำอะไรก็ได้
สุดยอดเลย
ครับ
เอาขอบพระคุณมากคุณลุง
ครับครับครับ
ซื้อยังเกาะ
โสริยะครับ
ติดต่อที่ไหนนะ
ติดต่อที่
บ้าน
บ้านเลขที่ 59/1 หมู่ 4 บ้านไทรคำ ตำบลหนองปิงจังหวัดสกลนครครับ
สุดยอดเลยครับนี่พื้นที่รับรองสวยไม่มีพังทลายแน่นอนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับไม่มีพัง ครับ
ก็เดี๋ยวจะให้เบอร์คุณลุงไว้ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมีสาระความรู้การทำตัวป้องกันการพังทลายของดินตรงที่เป็นมุมจากท่อเนี่ยครับเป็นวิธีการทำ ใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวจะห้อยเบอร์คุณลุงไว้ครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ